เขิน เตรียมถ่ายเบื้องหลัง
สามสอง
เออ
Action
โป๊ะ
Overact
ตึ๊ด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 
สวัสดีครับผมไอเดียครับแล้วนี้ตอนนี้ผมอยู่กับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดึงตึ๊ดตึนตึนคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเบื้องหลัง
คุยอยู่กับแต้มจัดแคมป์ครับผม
Spider-Man ครับ
ใช่เพื่อความอรรถรสที่ดีงาม ขอให้ไปดูทั้งสองคลิปที่เราทำด้วยกันก่อน
Behind the scene ของ Spider-Man ครับ
Behind the scene ของ
อันดับแรกที่เราจะมาพูดถึงความเป็นมาว่าคลิปนี้เกิดมาได้อย่างไร
เก้าคำ ไป
ก็ง่ายๆ หนังจะเข้าครับ
อ่า หลังจากเข้า
เราก็อยากเอามาเล่นเอามาล้อกันหน่อย ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ในการคิด
ใช่
แต่ว่า
คือที่คิดมาทั้งอาทิตย์ไม่ใช้มาใช้
เหลือ
ที่คิดวันอังคาร
วันสุดท้ายที่คิด
ลืมไปหมดเลย
อ่า ในคลิปนี้ครับ
ต่อไป
โอแวก็ได้จัดแคมป์ครับ มา feat มาร่วม
ใช่
featuring ด้วยกัน
จัดแคมป์ก็ได้ โอแอคมาฟีดด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ เมื่อยไหม
แต่กล้องเรา
อ่า ต่อไปมาพูดถึงการถ่ายดีกว่าระยะเวลาในการถ่าย
กัน เราสามถึงสี่วัน
ถึงสี่วัน ถามว่าถามว่าทำไมนาน
เพราะว่า
เราเจอปัญหา
วันแรกเราตื่นสายครับครับ
หลายๆอย่าง ไปบอกเขาทำไมอ่ะก็คลิปนี้เราถ่ายอยู่สองโลนะ
สองสามโล
เราไปถ่ายฉากแรกครับ วันแรกฉากดาดฟ้าก็ไปถ่ายหาตึกตึกหนึ่งถ่าย
อืม ใช่
ก็คือนะคือวันแรกที่เราไปถ่าย
ถูก
โลแรก แล้วจากนั้น
ส่วนโลที่สองเรามาถ่ายที่ที่ที่หนึ่งที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
ฉากที่เป็นฉากต่อสู้ครับ
ใช่หลับต่อสู้ก็ที่ที่หนึ่ง ซึ่งที่นั้นเราถ่ายประมาณสอง
อ๋อ สองถึงสามวัน
ถึงสามวัน
ใช่
โดยวันแรกที่ไปถ่ายที่นี่ฝนตก
ฝนตกเลย
ถ่ายไปเสร็จ
แล้วก็ลื้อไปถ่ายอีกวันหนึ่ง
ใช่ ทำไมเรานอนกันอย่างนี้นะ
มันสบายดี
ลองถามคนถ่ายดูสิ
คนถ่ายเขาสูงอะตัวสูง
จริงๆที่เราต้องนอนเพราะว่าถ้าเรายืนเนี่ยมันจะเป็นมุมเสย เราต้องนอนให้ไหนแล้วเนี่ย
ใช่ ถึงวันที่สองฝนตก
เออมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราลงคลิปช้าไป
ถ่าย ใช่
สองสามวันเลยฝนตก
ฝนตก
มันตกกี่วันนะ
มันตกวันเดียว
มันตกทุกวัน
ตกทุกวันใช่ไหม
ตกทุกวันใช่ไหม
ใช่
ตกทุกตอนเย็นคือเราต้องเลิกกองไวเพราะว่า
อืม
ฝนมันตก
เมฆมันบังแสงอาทิตย์ด้วยแล้วแสงก็ไม่ได้
ทุกวัน ใช่แล้วแสงมันเปลี่ยน
ต้องใส่ชุดสไปเดอร์แมน
ใช่
ใช่ครับ
สี่วันติดโดยที่ไม่ซัก
เป็นไง
เฮียคัน ถึงนั่นน่ะลืมแล้ว ไม่พ้นอุปสรรค
ฝนตกฝนตก
อ่าฝนตก
ก็นั่นแหละ
ไหลลงที่หน้าต่าง
ต่าง
เธอคิดถึงฉันบ้าง
ลองไง บ้าง
ไหมนะเธอพอ
การถ่ายทำ
ใช่
คือเนื่องจากมันเป็นเราจะไปลงสองช่องสองไทม์ไลน์เนี่ย
อืมต่อทำลาย
เราถ่ายกันยังไง ใช้กล้องกี่ตัวอะไรเงี้ยก็มีคนถามบ้าง
อืม
ก็เราใช้กล้องตัวเดียวครับ แล้วก็
แล้วก็วางแผนถ่ายว่าช่องนี้อยากได้มุมไหน
ได้
ก็ช่วยกันคิดบ้างคิดต่อยอดบ้าง
ก็จะมีมุม มันจะมีมุมกล้องที่แบบใช้ร่วมกันทั้งสองช่องกับมุมกล้องที่แยกกันใช้
แยกไป ใช่
อ่า แล้วก็ต้องจัดเวลาว่า
อืม
ใครจะถ่ายตรงไหนอะไรอย่างนี้ ใครจะเพิ่มตรงไหนก็
ใช่ ก็เสริมกันไปเอง
เสริมกันไป หน้ากองใช่ครับอืม
วันที่สี่ในการถ่ายทำคือเราจะแยกกันเก็บ detail เสริมก็คือถ่ายที่สตูของเราเนี่ยแหละ ของผมก็จะเป็นฉากที่สไปเดอร์แมนกัดแขนตัวเอง ทดลองยิงใยของไอเดียก็จะเก็บ พูดไปสิ
ผมเหรอก็
อืมที่สตู
เก็บถ่ายสตูในห้องทำงานเนี่ยก็มีแค่ฉากเดียวต่อไปมาพูดถึง ทำโพสต์ดีกว่าการตัดต่อการทำ ซี จี นู่นนี่แบ่งงานอะไรกันยังไง
เราก็เอา footage ทั้งหมดทั้งมวล แยกกันไปตัด
แต่จะมีตัวที่ทำ ซี จี เนี่ยที่เรา
ใช่
จะมีช็อตที่ใช้ร่วมกันทั้งสองช่อง
ก็แบ่งทีมเราเรามี
ก็จะแบ่ง
ทีมงานอีกเพียบเลยข้างล่าง
แบ่งกันไป
มีอะไรบ้างก็คุยกันว่าอาจจะใช้เท่านี้นะวินาทีเท่านี้นะ
แคมป์ตอนนี้มีกี่คนนะ
เราแค่มีเจ็ดคนแล้วครับตอนนี้
เจ็ดคนโอแบ็กมีคนเดียวกับตากล้องอีกหนึ่งคน
ที่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> กินอย่างเดียว
กล้องไม่ต้องไปนับเปิดคอมเป็นยัง
กำลังฝึกเสียบปลั๊กอยู่
ตั้ง โพสนี่รู้สึกว่าจะนานมาก
ใครมา
มีใครมาเยี่ยม
ๆนี่คือตากล้องที่ถ่ายคลิปนี้เป็นหลัก
มาโชว์
อืม
ทำไมมันรู้สึกหายใจยากขึ้นวะเดียวน่าไอ้นี่เป็นตากล้องหลัก
ไหนเป็นทำช็อตไหนบ้างไหนลองอวดไปสิ
ผมทำจริง ช็อตที่ Spider-Man ยิงใหญ่รัวๆยัง
อ๋อ
แล้วก็ช็อตที่ อะไรวะเรียกว่าไงดีวะ
ช็อตไหน
ช็อตนิบุญเขาจะรู้ว่านิบุญยังไง
อ๋อช็อตที่นิบุญโดน
ใช่
แล้วก็เออไปอ่านี่ที่เซนเป็นเป็นคนได้รับมอบหมายไปทำ
ใช่ฮะ
ส่วนนี้บุญก็คือคนทำ
แล้วก็มีช็อตนี้ครับช็อตที่หมิงโดนโดนตรึงที่กำแพง อันนี้ผมทำ
อ่า
จริงๆพี่หมิงอาจจะพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
พี่หมิงอาจจะพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าไอ้ควายแต้มครับ
มันไม่พูดตามบทวะ
ตามนั้น
ตามนั้นครับ
อ่าแล้วก็พี่นิบุญที่บอกก็คือคนที่ทำ ซี จี ช็อตจบ
ผมทำช็อตที่เป็นมุมสายตาของของนิบุญอะที่โดนสไปเดอร์แมนดึงเข้าไป
ฟึบ
แล้วก็โดนเตะกระเด็นขึ้นไป
โอ้ยมุมนั้นก็
เฮ้ยเท่นะ
ตกใจเหมือนกันนะ
จริงๆ
ใช้โดรนถ่าย
บินโดรนขึ้นไปซึ่งพี่บอลที่เป็นสไปเดอร์แมนนี่คือเสียว <laughs> พี่บอลนี่เกือบขาขาดนะผมบอกให้
ไม่ใช่พี่บอล
อืม
เขาบอกว่าเห็นแว่นสไปเดอร์แมนด้วยโอ้งงแดกเลย
อ๋อ เออ
อ่ะต่อไปอืม
เราสุดท้ายก็ อัพคลิปลงในวันจันทร์สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มจริง
เลทไปสามวันขออภัยด้วยครับ
ครับ
ๆขออภัยนะครับที่
แต่ก็ พยายามสุดๆแหละ
หลักๆก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบที่เรา collab กัน feel นี้ก็เป็นครั้งที่สองใช่ไหมเดีย
เดีย
ฮะ
พูดถึงเรื่องอะไรอะเมื่อกี้
collab ไงเราต้อง
อ๋อ
ฟีดกันบ่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเรา
อยู่บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันจริงๆประเด็นมีนิดเดียวนะแต่
ประเด็น
คุยกัน
เนื้อมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ที่พูด
ที่เหลือน้ำหมด
น้ำหมด
ต่อไปจบครับ
จบ
ถ้าชอบก็แชร์ฮะถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบก็แชร์กดไลค์คอมเมนต์
มา ตึ๊ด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 
ครับกด subscribe อืม แค่นี้แหละจบแล้ว
จบตึ๊ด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 
ก็ได้เวลาปิดคลิปอย่างสนุกสนานเราจะโชว์ breakdown สั้นๆให้ดูครับยังไงคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อ๋อไอ้สัส
ไม่ของกู
<laughs>